ที่ ส่วนกลางเนาะส่วนใช่เป็นที่สาธารณะ
สาธารณะ
ใครอยากมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็มาได้เนาะแต่ถ้าหากมีครูบาอาจารย์ที่เราไว้ใจได้เขามาอยู่กับเราได้อะไรได้ถ้าเรามรณภาพไปตรงนี้เขาก็ปกครองดูแลกันต่อไปเป็นรุ่นๆไปโยมพี่เป็นรุ่นๆไป
ครับ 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 ตอนนี้มีหลวงปู่รูปเดียว
ใช่ใช่
เคยชวนพระสหธรรมิกมาอยู่ไหม
ชวนตลอดทุกวันนี้ก็ยังชวนอยู่พระสายสหธรรมิกด้วยกันก็เคยมาอยู่ทำท่าจะมาอยู่ดีเนาะว่าจะมาอยู่ด้วยพรรษาหนึ่งอะไรพรรษาหนึ่งสองพรรษาพอมานอนอยู่ได้คืนสองคืนก็หนีกลับแล้วนะหนีกลับแล้วไม่รู้ใช่
ครับ หนี กลับแบบไม่บอกลา
ใช่ใช่พอปู่ลงไปกรุงเทพไปทำกิจกรุงเทพปั๊บเนาะแม่ขาวแกก็บอกว่าปู่พระหนีกลับไปหมดแล้วเนาะก็ไม่รู้เป็นไรท่านอยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้เหตุผลเรื่องอะไร
ครับ ครับ
ไม่รู้เหตุผล
ปู่ พออยู่กับแม่ขาว แล้วว่ามีข้อคอรหาไหม
ใช่ ข้อละหาถามว่ามีไหมมีเยอะเลยนะมีเยอะเลยแต่